ไม่เอา ไม่เอา ไม่เงียบนะคะ อย่า เอ้ย เคมายังไงต่อคูณยี่สิบนะคะทุกคน เจตกมาอีก ยังไงอีก ยังไงอีกทุกคน อ่ะ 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 แตกรัวเลยทีนี้ อ้าวเซเอาเซเอาเซเอาเซมา มา มาอีกแล้วทุกคน มาอีกแล้ว Q โอเค ได้รางวัลก้อนโตไป หนึ่งพันหนึ่งร้อย ทุกคน โอ้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยช็อตแรกก็มาแล้วดูสิ
I'm a savage. Yeah. Classy, bougie, ratchet. Yeah. Sassy, moody, nasty. Yeah. Hacking, stupid, what's happening? Bitch, what's happening?
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาอยู่กับช่องเจ๊เหมียวพาปั่นนะคะ วันนี้เรามาอยู่หน้าเว็บไซต์ RG3OK นะคะ เว็บไซต์เดิมเลย เออ แตกดีชิบหายเลย บอกเลยเว็บเนี้ย อ่ะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเจด้วยนะคะ วันนี้เจจะมาเล่นเกมแปะนอน อืม วันนี้เจ๊มีทุนมาอยู่ที่ สามร้อย บาทนะคะ เริ่มต้นที่ bet สิบสอง บาทไปเลย เออ เอาสิ มาช็อตแรกก็แตกไปแล้ว อ่ะ ลดไปเหลือ bet สี่บาทซื้อ scatter ไปเลย อ่ะ ไม่ต้องรอลุ้นทุกคน ซื้อไปเลย ซื้อไปเลย เออ คนมัน นักลงทุนเนาะ นักลงทุนระดับต้นๆของประเทศไทย <laughs> เออ เราก็จะกดเลือกเล่นพนันกันนะคะ เออ เลือกเล่น แล้วมันจะเพิ่มเนี่ย มันจะเพิ่มตัวคูณ ข้างบนก็จะเป็นตัวหมุนเพิ่มนะคะ ตัว อ่า เขาเรียกว่าอะไร free spin ไม่ใช่ free spin ดิ เรียกตัวหมุนเพิ่มจากแปดเป็นสิบ เออ ประมาณนี้ อ่ะ เจก็จะเรื่อยๆนะคะ แต่ว่าขอ ขออย่าตกดำแค่นั้นเอง ถ้าตกดำก็คือหมดเลย ทุนเราล่อยหลอไปแล้ว เราซื้อไปหมดเลยเรียบร้อย เหลือ เก้าสิบ กว่าบาทเนี่ย เออ มันจะทำทุนให้เจคืนได้หรือเปล่า อ่ะ หมุนเท่าไหร่ ยี่สิบ หรือเปล่า โอเค ตัวคูณ ยี่สิบ นะทุกคน เออ ตัวคูณ ยี่สิบ หมุนฟรี สิบสี่ อ่ะ พอแค่นี้ก็แล้วกัน อ่ะ พอแค่นี้ก็แล้วกันนะคะ อ่ะ ยังไงเอ่ย มันจะ มันจะมาหรือเปล่า ไม่เงียบนะลูก ไม่เงียบ ไม่เอา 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 ไม่เงียบนะคะ อย่า เอ้ย เคมา ยังไงต่อ คูณ ยี่สิบ นะคะทุกคน เจตกมาอีก ยังไงอีก ยังไงอีกทุกคน อ่ะ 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 แตกรัวเลยทีนี้ อ้าว เซ เอาเซ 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 มา มา มาอีกแล้วทุกคน มาอีกแล้ว Q โอเค ได้รางวัลก้อนโตไป หนึ่งพันหนึ่งร้อย ทุกคน โอ้ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ช็อตแรกก็มาแล้วดูสิ เออ ช็อตแรกก็มาแล้ว เอาเซ เอาสิ เจตก อ่ะ ยังไงต่อ เคมาอีก เค ยังไง โอเค ได้ยี่สิบบาท ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร มาอีกหรือเปล่ามันจะมันจะโอเคมามาไหมเจตกอีกโอ้โหทุกคนเจมาอีก ยังไงต่อยังไงยังไงเรียบร้อยแล้วทุกคนสวยช็อตนี้ Q ตกมาอีกอ่ะ อ่ะยังไงรางวัลก้อนโตของเราสองร้อยเก้าสิบหกบาท ไงล่ะ <laughs> ไงล่ะ โอ้ เออ เออสี่รอบสุดท้ายกับสี่รอบสุดท้ายของเรานะคะรางวัลก้อนโตเราแปดสิบบาท เออไม่เป็นไรยังเหลืออีกตั้งสี่รอบนะจ๊ะเออสี่รอบมันก็มาทุกรอบเลยทุกคนดูเซ่เอาเซ่เอาเซ่ มันมาทุกรอบเลยอ่ะ รอบสุดท้ายมันจะเข้าหรือเปล่าโอเคเงียบเงียบเหมือนเดิมนะคะทุกคน รางวัลที่เราซื้อได้เราได้กำไรไป หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะทุกคน หนึ่งพันห้าร้อย บาทอ่ะ ยังไงต่อ ไปไปไป ไปเอาไปเอาไปเอาไปเลยเอาไปเลยเอาไปเลย scatter ก็ตกหรือเปล่าช็อตนี้ scatter scatter โอเคเงียบอยู่นะจ๊ะกับปิดแปดบาทของเรานะคะโอ้ได้เมื่อกี้ scatter เขาเนี่ยโอ้โหสุดยอดเลยทุกคน บอกเลยว่าสุดยอดสุดยอดนะสุดยอดแบบสุดยอดอะไรเงี้ย <laughs> อ่ะ มาต่อต่อนะคะต่อมาต่อยังไงอีกเอ่ยยังไงอีกเอ่ยมันจะมาหรือเปล่านะ ไม่เอาแค่นี้นะเจ๊ไม่ไม่พอแค่นี้แต่ว่า แต่ว่า เอ่อทุนสามร้อยบาทแตกเป็นพันหกพันเจ็ดอะไรอย่างงี้ก็จะมันก็จะดีมากเลยนะคะมันจะดีมากเลยนะจ๊ะอ่ะเจ๊ไม่หยุดแค่นี้นะคะจะไม่หยุดแค่นี้เลยเด็ดขาดเจ๊จะตัดบิดไปเรื่อยๆนะคะเรื่อยๆเรื่อยๆเลยทุกคนอ่าเคตกมาแล้วทุกคนยังไงต่ออีกโอ้โหสิบตกยังไงคิวมาเต็มช่องยังไงต่อยังไงยังไงโอเคมาอีกมาอีกมาอีก scatter ตกหรือเปล่าช็อตนี้ยังไงจ้าช็อตนี้โอ้โหทุกคน scatter เข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ scatter ของเราเข้าไปที่เรียบร้อย อ่ะ มันจะยังไงอีกโอเค หมุนพอละ ข้างบนเพิ่ม มันจะมันจะตกดำไหมโอเคไม่ตก โอเคบุญบาปทุกคนบุญบาป โอ้ลุ้นชิบหายยังไงลุ้นกว่าหวยรัฐบาลอีกบอกเลย หวยรัฐบาลก็ไม่ได้เท่านี้ค่ะเออ ซื้อเป็นชาติก็ไม่ถูกค่ะไม่ได้เงินเท่านี้เลยค่ะบอกเลยเออยังไงมันจะตกดำไหมมันจะตกดำไหมอย่าตกดำนะมึงอ่ะอีดอกกูเพิ่งพูดเมื่อกี้อีเหี้ยอ่ะแต่ไม่เป็นไร เราได้กำไรไป หนึ่งพันหกร้อย บาทนะคะกับทุนสามร้อยบาทเจ๊ก็พอแค่นี้ก็แล้วกันอ่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปเจนะคะฝากกดไลค์กดติดตามเจด้วยนะคะสำหรับใครที่สนใจสมัครนะคะเจจะทิ้งลิงก์สมัครไว้ที่ใต้คอมเมนต์ด้านล่างนะคะโอ้โหสำหรับคลิปนี้ก็บายบายค่ะ
Him. I'm a savage. Classy, bougie, ratchet. Sassy, moody, nasty. Hacking, stupid, what's happening? Bitch, what's happening?